ครับผม ต่อครับต่อ นี่ครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ ประกอบจานไฟเขาครับ เอ ชุดเครื่องนะครับ แต่ว่าเนี่ย ต่อสายเลยครับว่าในไหว้สาย นี่ครับปล่อยไว้ เดี๋ยวคลิปนี้เขามาอธิบายครับ นี่ครับ อธิบาย การต่อสายครับหลักการทำงาน ของจานจ่ายครับมันไปใส่แน่ นี่ครับ แบตเตอรี่ พอเห็นภาพไปเนาะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกเดี๋ยวสิวาดการต่อสายให้เบิ่งมัน ครับ โดยใส่ปากกาสองสีครับ แดงคือบวกครับ ดำคือลบแค่นี้แหละครับ นี่ครับแยกออกครับ ส่วนประกอบต่างๆเขาแยกออกเขามาเบิ่งแค่นี้ครับ นี่ครับ แผนภูมินี่ครับแผนภูมิรูปภาพนี่ครับ แต่อย่างผมก็สิเขียนกำกับไว้อยู่ครับ นี่ครับ ใส่โดยใส่ปากกาแค่สองสีครับ แดงบวกดำลบแค่นั้นแหละครับ การเดินสายไฟผมมา เริ่มมาเลยครับ <coughs> เราเป็นการบ่เสียเวลาบ่ต้องเอียงมากมาย อันดับแรกครับ เราต้องแยกออกครับสองส่วนนี่ครับ มัด มัดทองแดงครับมัดบนกับมัดล่างครับนี่ครับ สองมัด นี่ครับห้องภาพแบบนี้ครับ นี่ครับมัดล่างครับมัดบนครับ ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึง นี่ครับ มัดบนมัดล่าง สองมัดครับ เขาแยกออกจากกันครับสองมัดนี่ ชุดล่างนี่มันจะไปเลี่ยงไฟพวกไฟหน้า ไฟต่างๆของ ของเครื่องครับไอ้ของของมอเตอร์ไซค์ทั้งคันครับ ไฟหน้าไฟหลังไฟเลี้ยวอ่าแล้วก็พวกอ่า เลื่อนไม้ครับ ก้อนบนครับมัดบน ก็สิไปแบบ ผลิตกระแสไฟ เพื่อไปเลี้ยงให้คอย อ่าเป็นเป็นเป็นทองแดงมัดนี่ จุดระเบิดครับ ไปเลี้ยงคอยครับโดยเฉพาะเลยครับแยกกันสองส่วนแค่นั้นครับ มาเราสิมาเริ่มกันเลยครับ เริ่มมัดรางก่อนครับ มัดราง ฝั่งนี้สิเป็นไฟบวกครับ เบิ่งเด้อครับผมสิวาดให้เบิ่งไฟบวก ออกจากตรงนี้ครับ จะมีสายหนึ่งออกมาครับนี่ครับแลนมาครับ ไฟสิแลนมาครับแลนมาปึ๊บ มาเข้าแผ่นชาร์จครับ นี่มาเข้าตัวนี้ครับ แผ่นชาร์จเท่าเบื้องแนวนี้ครับ นี่ นี่ครับ ตามหู้เลยครับ มีอยู่ สี่หู้ครับ สี่ สี่แพร่ เข้านี้เลยครับ ช่องแรกครับ ไฟบวกมาเข้าช่องแรกครับ นี่ครับ ไฟลบมาใส่ครับ นี่ครับ ไฟลบ ส่วนหนึ่งมันสีลงกาว ผมลืมว่าตรงนี้นี่ ส่วนหนึ่งมันสีลงกาวครับปุ๊บ มันลงกับหัวน็อตเลยครับ ลงกาว แล้วเส้นหนึ่งมันสีแลนมานี่ครับ แลนมาเขาตัวเทิงครับ นี่ครับแลนมาเขาแผ่นชาร์จสองเทิงครับ อีกสายหนึ่งครับ ลงกาวครับ สายนี้ลงกาว สายบวกครับ ของแผ่นชาร์จครับแล่นออกไปครับ ปั๊บ เข้าแบตเตอรี่เลยครับ เข้าบวกแบตเตอรี่ แบตเตอรี่นี่บวกนี่จังแล่นไปหาพวกสวิตช์ไฟครับ สวิตช์ on off ครับ ไปหาสวิตช์ไฟ อืม ลบกับลงกาวครับ นะครับลบกับลง ลงกาวปึ๊บ ลงกาวแค่นี้ครับ ชุด จบไปแล้วครับ มัดรางครับ ทองแดงมัดรางครับ มามัดบนครับบัด มัดบนครับ สายบวกมาใส่ครับ สายบวกแล่นมานี่ครับ ปั๊บ นี่ครับแล่นมาหา กองไฟครับ เขาช่องล่างครับ อืม เบิ้งจังสีครับ นี่ครับเบิ้งจังสีครับแยกกันนี่ครับ นี่เขาช่องนี้ครับ นี่ครับแยกกันครับมันจะมีอยู่หกสายครับแต่สายนี่สิบ่ได้ใส่ครับ นี่ ช่องนี้สิบ่ได้ใส่ นะครับ ช่องบนกลางครับสิบ่ได้ใส่ แยกออกครับ บวกแล่นมาเขาช่องล่างนี่ครับ มันลบไปใส่มันครับ ลบมันก็ออกจากนี้คือกันครับ แต่มันขันน็อตครับมันลงกาวเลย มันก็เลยมีเส้นนี้ไปเส้นเดียว ไปหากองไฟ นี่ครับกองไฟ บวก บวกมันแล่นออกมาบัดครับ มันแล่นออกจากซองนี้เลยครับ แล่นออกมาปุ๊บ มันไปเข่า บวก ของค่อยครับ เนี่ยสายนี้ครับของผมมันขาด ผมก็เลยเชื่อมใส่ครับบักกีใส่ครับ แต่เป็นสีดำ นี่ครับเป็นไฟหัวเทียน บวกมาเขานี้ครับ มันลบลงใส่ครับ ลบช่องนี้ครับ เขาสิแยกนี่เนาะครับ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สี่ ห้า หก นี่ครับ ช่องสี่ ลงกาวเลยครับ แล้ว อ่า อีกเส้นหนึ่งไปใส่ครับ เส้นนี้มา ไปหาสวิตช์ครับ ไปหาสวิตช์กุญแจครับ นี่ครับ สวิตช์เปิดปิด ขามันแตะลงกาว ขามันแตะลงกาวผ่านลงกาวปึ๊บ นี่ครับ เครื่องมันสีดับครับ มันสีตัดไฟครับ อีกเส้นหนึ่งครับ เส้นนี้ครับ ไฟบวกคือกันครับ นี่ครับ ไฟบวกช่องที่หนึ่งครับ ไฟบวกไปใส่ครับ นี่ครับ โอ้ เลย นี่ครับ แลนมาหาพันเซอร์ครับ พันเซอร์ ที่ผมสังเกตเห็นมันจะเป็นสายสีน้ำเงินครับ หัวพันเซอร์ของของดีมดีมลอย มันจะเป็นสายสีน้ำเงิน เอ่อ น้ำเงินหยังวะ น้ำเงิน น้ำเงินเหลือง น้ำเงินเหลืองบอกผมบ่แน่ใจ นี่ครับ แล้วมันก็จะมีอีกสายหนึ่งครับ เป็นเขียวเหลืองหรืออย่างสักอย่างนี่ครับบ่ต้องสนใจมันครับ บวกมันแล่นเขาแค่หัวเดียวครับ นี่ครับ แล่นเขาพันเซอร์ขาหนึ่ง ขาหนึ่ง ขาหนึ่งก็เป็นลบครับ แล่นออกจากพันเซอร์มานี่ครับ ลงกาวครับ เนี่ย เขาเอาสายนี้มาต่อใส่น็อตมาเลยก็ได้ครับ มันจะมีน็อตสองตัวยึดอยู่นี่ครับ เอาสายนี้มา อ่า แปะใส่กับหัวน็อตเลยก็ได้ครับ ซ้ำนี้ครับ หลักการทำงาน จบแล้วครับ แยกกันครับ ก้อนล่างกับก้อนบนครับ ตามนี้เลยครับ อ๋อ ลืมบอกอันนึงครับ ค่อยครับ ค่อยจุดระเบิดนี่ครับ มันสิมีหัวน็อตครับ หัวน็อตยึดสองตัวครับ น็อตเบอร์สิบ นี่ครับ มันสิขันใส่โค้ง มันคือ ก็คือลงกาวครับ สายลบมัน ตามนี้ครับผม ครับ เดี๋ยวต่อไปเข้ามา ต่อสายกันครับ นี่ครับ เราจะมาต่อสายตัวนี้กันครับ ครับผม ครับผม ฝากเอาไว้ครับ คันไผมาคลิปนี้จังใดอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของผม เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเฮายกเครื่องขึ้นรถ แล้วก็ เฮาก็สิมาต่อสาย ต่อจริงๆเลยครับ ต่อสายเข้ากล่องไฟ ต่อเข้า อ่า แผ่นชาร์จ เดี๋ยวเฮาสิลองสตาร์ทกันเบิ่งครับ มันสิติดบ่ติดครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับผม